เนาะคือทางหนาเขาก็เป็นตึกที่ว่าขาเจาะออก,ก่อสร้างอ่าทุกคนเาห่อผ้าทุกคนออกไปจาก ดีกันเด้รสุขุสุคนวันนี้เขาก็เขามาทางซอยนี้เนะาะเขตบ้านนาคำํำเขาไปทางนี้ก็จะเป็นเส้นทางเขาไปสู่ทางห้องแห่ดาวคํำเนาะทุกคนบริขามาเส้นทางนี้นโดนวันนี้พาทุกคนเขามา,าซอยนี้เนาะรถจอดทั้งซองขางเลยก็ไปยากละ โอ้บริเเขามากซ้อยนีดนทุกคนมีสำหรับนักงานออฟฟิศต่างๆเกิดขึ้นร้ายเติบ เพื่อนล้างงามขนาดเมื่อกี้ต้นนี้ก็เป็นอาพาร์ตเมนต์เนะาะอพาร์ตเมนต์แสงวสัยอาพาร์ตเมนต์โอ้บนเขามาดนเนเส้นทางนี่ทางเสน้นห้องแหมดาวค่าเนอะนี่แต่วบันกาสีสอดออกถนนเตสอง นกมีกับเป็นห้องแฮมดาวคำปฝ่ายทางเขาห้องแฮมดาวคสรทางเซนนี้มันก็จะสออกถนนเตะซองเนาะเดี๋ยวลองขับไปซอยนี้บ้าง เบี้ยนอนนี่สามดาวเขามาทางนี้ก็ออกใส่ถนนเตซองนะทุกคน นนเตซองเขตบ้านหน้าค่ำเนาะ าซอยขาององแฮมนี่เลยเนาะทุกคนเช้สวนนี่เป็นบรรยากาศถนนเตสองมีรถทัวร์นักท่องเที่ยวชาวจีนมาลงในเขต เขตนี้มันมีชาวจีนชาวจีนอยู่หลายเนาะทุกคนแต่ละซอยกับสีสอดกับถนนสุพรรณวงศ์เนะาะซอยนี้ในเส้นทางเตยอง ้สิพาทุกคนเขาไปทางเส้นทางเขตบ,บ้านโดประสาทเนาะออกไปสู่ถนนสุพานณบวงสพาทุกคนเลี้ยวสายเนาะอยู่ไฟแดงนี่ ทั้งขวามือเขาก็เป็นตลาดซ่างเกียงเนาะทุกคนขั้งหน้าก็เป็นบ้านจัดสรรบ้านเขตบบ้านตรงปราซั๋ยวพาทุกคนออกมาทางซอยนี้ซอยนี้ก็จะอ้อมไปเส้นทางสุสพรรณวงศ์อีกเนาะ เดี่ยวสายเข้าไปนี่ก็เขาทางห้องแฮมดาวข้าอีกเนาะ ทางหน้าเฮาก็จะเป็นซ้แหนออกสู่เส้นทางถนนสุพานุวงศ์เดี๋ยวครัวก็กออกไปทางวัดใต้เนาะเดี๋ยวใส่กับเขาสู่ในเมืองอทุกคนนี่ก็เป็น มิสุพานุโงศ์นะเข็บบานอุโมงค์ทาคงขวามือเฮาทังหนาเฮาก็สิเป็นเซเว่นแล้วเนาะ,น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 ะ บ้านอุโมงบ้านน้องปลาไนเนาะเราไปแวซืสอเครื่องอยูเซเว่นกอนทุกคนตอนนี้เราอยู่ด่านาของเซเว่นเนาะเดี๋ยวสิพาทุกคนเข้าไปที่ตลาดสังเกียงเนาะแวซืสอเอ็มลอยด์เซเว่น ก็เป็นเขตบ้านน้องป้าไนเนาะทางนาหน้าเขาก็จะเป็นทางเขาสู่ตลาดส้างเกียงเนาะเลียวครัวเขาสิเขาไปตลาดส้างเกียงเนาะ ทางเขาสังเกียงกับสิมีอยู่สองด่านเนาะทุกคนเขาทางถนนสุพรรณวุ่งที่เข้าเขามานี้แล้วก็เขาทางถนนเตยสองได้เนาะตอนนี้ตลาดสังเกียงกับมีการก่อสร้างห้ายทุกคนมีตึกห้ายเกิดขึ้นเนาะเกิดขึ้นปานดอกเพชรเลยตึกอยู่ข้างหน้าอย่างนี้เนาะ คนจีนกับเขามาคาขายร้ายเยอะนี่อยู่ในนี้ฮองแฮมอพาร์ตเมนต์เนาะที่ว่าเกิดขึ้นให้ในปีนี้เกิดขึ้นร้ายทึกอาทุกคนขี่ล้อเบ่งเนาะ ่านคล้ายป่าเนาะตอนป่าชุ่มช่งามทางหน้าเอาเป็นห้องแฮมสังเกียต ตึกใหม่เนาะที่กำลังสร้างตอนนี้ทางนา้าเาหารอาหารจีนเนาะลายอยู่ในนี้เนาะมีทั้งหารอาหารมีบริการหลายๆอัน ซ่วนจอดรถเต็มข้างหน้าเฮาเนาะเป็นตึกที่ว่าบอนก็เจ้าสางบอนสังเกียงที่ว่าตึกไฟใหม่เนาะ เนาะทางหนาเฮามีแจะตึกเลือนนกันซีหาตึกเนาะสางขึ้นมาแปดเก่าสัน้นความสูงทางหนาเฮากับเป็นตึกใหญ่เนาะตึกศูนย์การขานี่บอน,นี่ก็มีการก่อสร้างกันอีกทุกคน ทั้งหนาเขาก็เป็นตึกที่ว่าขาเจาะก,ก่อสร้างอ่ทุกคนเ้ากประชุมผ้าทุกคนออกไปจากสังเกียงเนาะชมบรรยากาศทางด้านเนาะของสังเกียงเนาะ กันถ่าสังเกียงเนาะทางความือบรรยากาศอยู่นี่กับที่ว่ารถตีดแต่ละมือเนาะพวะว่าตึกทั้งขางเขาเจ้าสางบอนจอดรถบท่าแหล่วทือว่ารถคนจีนรถทั้งรถจีนรถเหล่าออมาเต็มในเหตุ ตตัวนี้ไก่สีเหล,ออลวเนาะเข้าเจ้าสางป้านดอกเฮ็ดเลยอยู่สังเจียงนี่มีการก่อสร้างร้ายกว่าร้ายกว่าคนเล่าอ,อ,กอ,อีกเนาะคืนนี้ก็นาจะเป็นอาพาร์ตเมนต์อีก ทางออกไปทางเตสองเนาะทุกคนทางนี้ยังเสิเขาซอยนี้เนาะ คนเล่ากับมามาเป็นลูกน้องขายเครื่องน้ำคนจีนหลายแต่ละหา่านคอนข้างว่ามีคนเล่าเกือบเบิดถุกห่านเนาะขายเครื่องให้คนจีนนี่ก็เป็นซอยทีคนจีนมาอยู่เกือบเก่าสิบเปอร์เซ็นต์เนาะซอยนี้คอนค้างว่ามีแต่ชาวจีน กาซิมีอยู่ประมาณนี้ทุกคนสำหรับในคลิปนี้เนาะพามาทางนี้เน,ะนาะเรียกที่นี่กันที่ทุกคนได้ฟังเนาะสำหรับผู้ดใดที่มักเรืออยากสนับสนุนอยากเบิ่งหลายๆมุมเนาะกาอย่าลืมกดไลค์กด like, แชร์ทุกคน เขาไปวังสุดก่อนเนาะเขาไปถนนโดเขตบานดงประสักแต่ซิมีอยู่ประมาณนี้ทุกคนสำหรับคลิปนี้